จัดเข้ามาให้แล้วค่ะ รถที่หลาย ๆ คนกำลังตามหาค่ะ คันนี้เลยค่ะ Suzuki Swift นะคะ 1.2 GL Next นะ ได้รถสีแดงแรงฤทธิ์แบบนี้เลย บอกเลยว่าคันนี้นะคะ เล็กพริกขี้หนูจิ๋วแต่แจ๋วนั่นเองค่ะ พี่ๆท่านไหนนะคะ ที่กำลังมองหา Swift นะ บอกเลยว่าคันนี้นะคะ ได้รถปี 23 กับเลขไมล์ 100,000 เท่านั้นค่ะนะราคายังไม่มาเลยนะคะ เพราะว่าเนื่องจากรถเพิ่งเข้า อันนี้สภาพแรกเข้าเลยที่ไม่ใช่รถชนหนักหรือว่าพลิกคว่ำแล้วก็จมน้ำแน่นอนนะคะ เดี๋ยวพาชมไปพร้อม ๆ กันเลยแอร์ก็เพิ่ง เคยจับสวิฟครั้งแรกเช่นเดียวกันนะคะมาเลยค่ะคันนี้นะคะฝากระโปรงเดิมโรงงานค่ะเหลี่ยมสันคมชัดนะแบบไม่มีริ้วรอย ไม่มีรอยสะเก็ดหินลักยิ้มใด ๆ เลยนะคะ ถัดมาค่ะไฟหน้าได้เป็นไฟหน้าหลอด multi reflector นะคะ ไฟหรี่ไฟเลี้ยวในตัวโคมสวยโคมใสไม่แตกไม่ร้าวนะคะคันนี้นะมีไฟด้านล่างมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะสำหรับลักษณะเหมือนไฟตัดหมอกนะคะ1คู่นะคะทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาค่ะ ถัดมาค่ะที่กระจกบานหน้าคันนี้ได้เป็นกระจกเดิมโรงงานนะคะนี่เลย นะคะ แล้วสำหรับคันนี้ค่ะติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วทั้งรอบคันนะคะ แล้วก็พรบภาษีบริษัท Thorauto จัดการต่อให้ค่ะ ไม่ว่าลูกค้าจะสนใจซื้อสดหรือว่าจัดไฟแนนซ์ทักสอบถามเพิ่มเติมแอดได้เลยนะคะที่เบอร์ด้านล่างนะ 0646622996 นะคะ มาค่ะ มากันต่อที่ตัวล้อนะคะสำหรับตัวล้อได้เป็นล้อเดิมโรงงานค่ะล้อซูซูกิแบบนี้เลยยางดันลอปนะคะสำหรับตัวยางเดี๋ยวจะเปลี่ยนเพิ่มเติมให้นะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่ายางน่าจะ เริ่มเสื่อมสภาพแล้วนะคะ อันนี้คือสภาพแรกเข้าเฉยๆนะพี่นะยังไม่ได้ล้างเลยยังไม่ได้สปาทำความสะอาดเลยสำหรับตัวนี้ได้เป็นขอบ 15 นะคะ นี่เลยค่ะ ไฟเลี้ยวด้านข้างตัวรถมีให้ครบๆนะคะ ทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาค่ะถัดขึ้นมาค่ะ นี่เลยค่ะ กระจกมองข้างนะคะ หรือว่ากระจกหูช้างนะคะ ได้เป็นสีแดงสีเดียวกับตัวรถค่ะ คันนี้ได้เป็นระบบพับปรับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ คิ้วกันสาดด้านบนค่ะ มีมาให้แล้วนะคะพี่ๆค่ะไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่มนะ บอกเลยว่าคันนี้ได้ครบๆแบบนี้เลยนะคะ น่าจะอยู่ราคา 3 กลางๆ หรือ 3 ปลายๆนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจสอบถามไอ้เพิ่มเติมได้เลยนะคะ มากันต่อที่ตัวมือเปิดค่ะ มือเปิดได้เป็นระบบ smart keyless เรียบร้อยนะคะ มาเดี๋ยวพาดูภายในกันค่ะ นะภายในค่ะได้เป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ นี่เลยสภาพอาจจะยังไม่ได้สปาทำความสะอาดนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ รถที่ชนหนักพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอนนะคะอันนี้เป็นสภาพแรกเข้าเดิมๆเลย ถัดมาค่ะ ดูคอนโซลด้านหน้าค่ะ อยู่ในสภาพกว้างสวยนะคะ ใหญ่เลย scuff plate นะคะ แทบไม่มีร่องรอยนะคะ การใช้งานหนักเลยนะคะพี่ๆขามาเดี๋ยวพาดูโครงสร้างคันนี้กันค่ะ นี่นะคะ ได้เป็นกระดูกงูเดิมโรงงานนะคะเม็ด dot เม็ดอาร์คชัดแล้วก็แน่นแบบนี้นะพี่ๆท่านไหนกำลังสนใจรถสวิฟนะบอกเลยว่าคันนี้นะคะ ตอบโจทย์พี่ๆแน่นอนค่ะ นี่เลยนะคะ หัวน็อตเสาบีค่ะ ได้เป็นหัวน็อตเดิมแท้นะคะ ไม่มีแกะไม่มีไขไม่มีขยับนะคะ พี่ๆขานี่แล้วก็แผ่นเพจอยู่ครบๆแบบนี้เลยนะป่ะเดี๋ยวไปดูที่ด้านหลังกันต่อค่ะ สำหรับด้านหลังนะมือเปิดจะอยู่ด้านบนแบบนี้นะคะขออนุญาตเปิดให้ดูภายใน แจ้งก่อนเลยนะเพิ่มเติมให้เดี๋ยวว่าพี่ๆหาว่ารถทำไมเลอะเทอะอย่างนี้รถเป็นสภาพแรกเข้านะคะที่ยังไม่ได้สปาหรือว่าทำความสะอาดค่ะ legroom กว้างถือว่านั่งสบายนะคะคันเล็กนะคะแต่ว่า นั่งได้เยอะนะคะนี่ได้ภายหลัง ภายในด้านหลังขออภัยเขาทีพูดภายหลังนะคะได้เป็นเบาะผ้านะคะนี่เลยนะคะเดี๋ยวเบาะนะจะต้องไปซักสปาทำความสะอาดอบโอโซนตัวรถให้อีกทีนึงด้วยนะคะมา ด้านท้ายค่ะได้เป็นกระจกเดิมโรงงานแบบนี้เลยที่ปัดน้ำฝนพร้อมใช้งานนะคะกระจกบานท้ายได้เป็นกระจกเดิมโรงงานนะคะนี่เส้นไล่ฝ้าชัดแน่นนะคะไฟเบรกอยู่ที่3มีให้ครบค่ะแล้วก็ไฟท้ายคันนี้ได้เป็นไฟท้าย multi reflector เรียบร้อยนะคะนี่ตัว5ประตูแบบนี้เลยนะพี่นะตัวป้ายทะเบียนค่ะนครราชสีมานะคะเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นป้ายทะเบียนกรุงเทพให้นะคะทุกคันจะต้องโอนมาเป็นชื่อบริษัทก่อนนะคะถึงจะโอนไปเป็นชื่อลูกค้าต่อได้นะคะ ไปด้านหลังคันนี้กันค่ะ ไปคันนี้ละค่ะนี่เลยสภาพสวยจริงๆเพดานนะคะไม่มีร่องรอยยันเจิมไม่เลอะไม่เปื้อนไม่เปื้อนนะคะนั่งสบายๆแบบนี้เลยสำหรับสวิฟค่ะ สมชื่อแล้วนะคะว่าเล็กพริกขี้หนูจิ๋วแต่แจ๋วนั่นเองนะคะเดี๋ยวไปดูฝั่งคนขับกันค่ะมาก่อนเลยค่ะเปิดมาเรียบร้อยฝั่งคนขับพวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัย3ก้านนะคะ multifunction เพิ่มเสียงลดเสียงได้นะคะ หน้าจอกลางได้เป็นระบบ touch screen ค่ะคันนี้ได้เป็นแอร์ออโต้แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้นะคะ มาดูโครงสร้างฝั่งนี้กันค่ะนี่หัวน็อตเสา B นะคะได้เป็นหัวน็อตเดิมแท้นะคะไม่มีแกะไม่มีขยับไม่มีไขนะคะสติกเกอร์ลมยางมอก.ครบนะคะพี่ขาดูได้โฟกัสได้ทุกจุด นะคะเดี๋ยวแอร์ดูพาดูโครงสร้างฝั่งนี้สักนิดหนึ่ง ขออนุญาตแกะยางเหนียวพอสมควรนะคะ นี่ เหนียวในที่นี้หมายถึงว่ายางยังไม่ร่อนนะคะพี่ไม่ใช่ว่าเหนียวติดตัวรถนะอ่ะนี่นะคะเม็ดดอทเม็ดอาร์คชัดกระดูกงูแน่นแบบนี้สภาพสวยตะเข็บแบบว่า ไม่บิดไม่เบี้ยวไม่คดไม่งอเลยนี่กดยางเข้าไปนะพี่ดูได้เลยนะแน่นปึกเลยนะคะปะเดี๋ยวไปดูกันต่อฝั่งขวามือตรงนี้ค่ะแผงประตูนะคะคันนี้ได้เป็นกระจกไฟฟ้า4บานออโต้ฝั่งคนขับแล้วก็มีตัว central lock นะคะแล้วก็ตัวล็อกกระจกค่ะจอยสติ๊กปรับกระจกมองข้างนั่นเองนะคะปะเดี๋ยวไปดูตัวห้องเครื่องต่อนะคะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดฝากระโปรงเครื่องยนต์สักนิดหนึ่งนี่เปิดตรงนี้นะคะปะ เปิดฝากระโปรงขึ้นเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้เห็นตัวห้องเครื่องชัดๆแบบนี้เลยนี่เลยค่ะเบ้าโช้คอยู่ในสภาพสวยนะคะได้เป็นเบ้าโช้คเดิมโรงงานนี่นะคะรหัสจากโรงงานจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่ๆขาดูได้นะคะโฟกัสได้เลยห้องเครื่องนะคะสวยมากจริงๆนะคะจุด mark สีเดิมโรงงานมีให้เห็นห้องเครื่องสภาพสวยแบบนี้เบ้าโช้คแน่นนะคะนี่เลยพี่ดูนะคะคานด้านหน้าได้เป็นคานเดิมโรงงานนะหัวน็อตแท้สติกเกอร์โรงงานครบๆนะคะพี่ๆท่านไหนที่สนใจ Suzuki Swift นะคะทักสอบถามเพิ่มเติมแอร์ได้เลยนะคะมาดูกันต่อที่ตัวฝากระโปรงค่ะนี่นะฝากระโปรงได้เป็นฝากระโปรงเดิมแท้โรงงานแบบนี้ฉนวนกันความร้อนครบค่ะพี่ๆคะบอกเลยว่าคันนี้จิ๋วแต่แจ๋วเล็กพริกขี้หนูสมชื่อค่ะแล้วได้สีแดงแรงฤทธิ์แบบนี้เลยสำหรับ Suzuki Swift 1.2 GL Next นะคะได้รถปี 23 กับเลขไมล์ 100,000 โลเท่านั้นค่ะติดต่อสอบถามไว้ก่อนได้เลยนะคะที่เบอร์ด้านล่างนะคะ 0646622996 เซลแอร์ยินดีบริการค่ะวันนี้ไปก่อนแล้วสวัสดีนะคะ